ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมนะฮะ sukieman ครับ เราอยู่ในเกม Yulgang M นะครับ จุติยุทธภพเลือดใหม่นั่นเองนะครับ ก็วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีการเดิน path นะครับ เดินเลเวลนะครับในช่วงต้นๆ เดี๋ยวรอเซิร์ฟไทยเปิดนะครับ สามารถเดินตามนี้ได้เลยนะครับ ก่อนที่จะไปชมเนื้อหาของคลิปนี้ครับ อย่าลืมกด Like กด Share กด subscribe กันด้วยละกันนะครับ โอเคครับ อย่างแรกเลยนะครับ อันนี้บอกก่อนเลยนะว่าเป็น path ที่ผมคิดไว้นะครับ น่าจะเดินประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยสบายมากๆเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ หลังจากที่เราเข้ามานะครับ ถ้ามันมี วี พี นะครับ สิ่งที่จำเป็นต้องซื้อก็ก็คือ วี พี พวกนี้นะครับ วี พี เก็บของย่อยของนะครับ พวกนี้สำคัญนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนาะ ทีนี้ถ้าในเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับ มีแพ็คตัวของชุดนะครับ หรือว่าของอาวุธเนี่ย เราควรซื้อไหมควรซื้อนะครับในช่วงแรก เพราะว่า base damage ต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ สามารถฟาร์มได้ยันถึงเลเวลหกสิบเลยนะครับ พวกนี้ถ้ามีนะครับซื้อได้ก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยสบายมากขึ้นนะครับอ่ะอันนี้นะครับสามารถเดินได้ทั้งอ่าโซโล่นะครับสายโซโล่เดินได้นะครับ แล้วก็ตัวของปาร์ตี้นะครับก็สามารถเดินได้ แต่ว่าถ้ามีปาร์ตี้เนี่ยจะดีกว่านะครับในช่วงแรกๆ โอเคครับเวลแรกนะเราก็จะเกิดเมืองนี้นะครับเมืองแรกเลยนะครับ แล้วก็อ่าให้เรานะครับเดิน quest ไปเรื่อยๆเลยนะครับช่วงแรกไม่มีอะไรมากเดิน quest ไปเรื่อยนะครับจนเลเวลสามสิบสามนะครับประมาณ สามสิบสาม สามสิบสองเนี่ยแหละนะครับ quest นะครับมันจะหมดนะครับแล้วตัวเราเนี่ยจะต้องไปนั่งตีมอนอย่างเดียวนะครับ ให้เรามาดูตรงนี้นะครับ quest สัตว์เลี้ยงนะครับ quest สัตว์เลี้ยงนะ quest สัตว์เลี้ยงเนี่ยถ้าเราทำครบนะครับในช่วงวันแรกเราจะได้หนูตะเภาตัวนี้เข้ามานะครับหนูตะเภาตัวนี้เราอ่ารับมานะครับแล้วเรายังไม่อัพตัวของน้องนะเพราะว่าตัวของหนูเนี่ยไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยคุ้มค่าที่จะอัพนะครับแต่ว่าเราสามารถอัญเชิญมาช่วยของเรื่อง damage ได้นะครับตัวนี้นะครับรับมานะครับแล้ว quest ตัวนี้มันจะให้ อี พี ด้วยนะครับแล้วมันจะดันให้เราถึงประมาณ สามสิบห้า นะครับให้เลือกฝ่ายได้นะครับทีนี้เราเลือกฝ่ายเสร็จนะครับเราก็จะได้ตัวของอ่า quest ฝ่ายมานะครับให้เราทำ quest ฝ่ายไปเรื่อยๆนะครับอ่ะพอพอถึง quest ฝ่ายประมาณสักสามสิบห้า สามสิบหกนะครับเราลองมาดูตัวนี้นะครับก็คือ Bounty Hunter นะครับ Bounty Board ต่างๆเนี่ยถ้าเราทำตัวนี้ครบนะครับอ่าแล้วก็ตัวของมังกรนะครับเป็นตีบอสนะครับครบเนี่ยมันจะตกประมาณสักสาม สามสิบกว่าๆนะครับสามสิบกว่าๆแล้วได้ item ด้วยนะครับก็ให้เรา warp มานะครับเมืองต้นหลิวนะครับต้นหลิวตรงนี้เมืองนี้นะครับให้เราเนี่ยเดินลงมาหน่อยก็ได้นะครับเราจะฟาร์มโซนนี้นะครับโซนนี้นะครับมันคือ monster เสือนะครับเสือตัวนี้นะครับเสือตัวนี้เสือตัวนี้นะครับเลเวลอยู่ที่ประมาณสามสิบหกนะครับเออสามสิบหกนะคือเสือตัวนี้นะครับมันจะ drop ในส่วนของหนังนะครับที่จะเป็นต่อการ craft อาวุธแล้วก็ตัวชุดมากๆนะครับอย่าพลาดนะครับอย่าพลาดเรื่องของหนังเพราะว่าช่วงเลเวลห้าสิบ หกสิบเนี่ยที่มันมีของ craft เนี่ยฮะมันจะใช้ตัวของหนังในการ craft ทั้งหมดเลยนะครับค่อนข้างที่จะจำเป็นมากๆนะครับ ทีนี้เราอยู่เสือเนี่ยจนประมาณ สี่สิบ ก็ได้นะครับ สี่สิบ เลยก็ได้นะครับ พอถึง สี่สิบ นะครับ ให้เรามาอัพยศตัวนี้นะครับ อัพยศจนให้มันตันนะครับ จนที่แบบว่าต่อวันเนี่ยมันทำไม่ได้แล้วนะครับ อัพไปเลยนะครับ พออัพยศเสร็จนะครับ ให้เรามาที่รูปมังกรนะครับ แล้วเราดู monster นะครับ monster ที่เราจะไปฟาร์มก็คือ monster ตัวนี้นะครับ monster ตัวนี้นะครับ map สีขาวด้านล่างนะครับ เป็น map ธรรมดานะครับ จะมี monster เกิดปกติทั่วไปนะครับ แต่ว่าจะไม่ใช่ elite ทั้งหมดนะครับ แต่ถ้าเป็นสีเขียวนะครับ อ่า มันจะเป็น elite นะครับ ให้เรายกตี้นะครับ ยกปาร์ตี้เลยนะครับ ถ้ามีปาร์ตี้นะครับ ยกไปเลยนะครับ ไปฟาร์มใน map นี้ map นะครับ เวลาเรา warp มา มันจะเป็นท่าเรือนะครับ เราก็ตีพวกนี้นะครับ ฟาร์มไปเรื่อยๆเลยนะครับ มอน map นี้นะครับ ตัวนี้จะ drop หนังให้เราอีกนะครับ drop หนังให้เราอีกนะครับ ก็คุ้มค่าที่จะฟาร์ม path นี้มากๆนะครับ เออ หนังนี่สำคัญนะ อย่าพลาดเลยนะครับ เพราะว่าน่าจะหายากนะครับ แล้วก็ไม่น่าจะมีคนขายในช่วงแรกนะครับ ก็สามารถอยู่ตรงนี้จนถึงเลเวลห้าสิบได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าใครแบบว่าเร่งเลเวลนะครับ แล้วตัวสามารถ อ่า มีงบประมาณในการเติมนะครับ ทำให้มันถึก มีไอเทมที่ค่อนข้างเยอะเนี่ย ก็สามารถข้ามไปได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าใคร อ่า ไอเทมไม่เยอะนะครับ หรือจะหาหนังเนี่ย ก็อยู่ตรงเนี้ยจน ห้าสิบ ได้นะครับ อ่ะ พอวันแรกจบนะครับ วันแรกจบนะครับ ทุกคนจะอยู่ประมาณช่วงเลเวลสี่สิบ นิดๆ อะไรประมาณนี้นะครับ พอวันที่สองนะครับ ให้เรามาเหมือนเดิมนะครับ ที่คัมภีร์สัตว์เลี้ยงนะ แล้วก็มาตัวของเพนกวินนะครับ ทำของเพนกวินให้ครบนะครับ ปลดเพนกวินให้ได้นะครับ เพนกวินเสร็จนะครับ ให้เราเอาตัวของเหรียญต่างๆเนี่ยมาลงที่เพนกวินนะครับ แบบนี้นะครับ อัพได้เท่าไหร่อัพไปเลย เพราะว่าเพนกวินเนี่ยจะช่วยเรา อ่า โจมตีนะครับ แล้วก็ stat ของเพนกวินเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับ เพนกวินเนาะ ทีนี้นะครับ พอถึงช่วงเลเวลห้าสิบนะครับ ให้เรากดที่มังกรนะครับ เหมือนเดิม มาดูที่ช่วงเลเวลห้าสิบนะครับ ให้เราไปตีตัวนี้นะครับ ตีตัวนี้ไหว ไปตีตัวนี้นะครับ กดตัวนี้เลยนะครับ อ่ะ พอเรามาถึงนะครับ เราก็จะเห็นว่าผู้คนเนี่ยเขาจะฟาร์มกันตรงนี้ซะส่วนใหญ่นะครับ ในช่วงเลเวลสี่สิบห้า ห้าสิบ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ให้เราทำการฟาร์มพวกนี้ไปจนนะครับ ห้าสิบห้า เลยก็ได้นะครับ พูดถึงของสวมใส่ก่อนละกันนะครับ ของสวมใส่เนี่ยในช่วงเลเวลหนึ่งถึงหกสิบเนี่ย เรายังไม่จำเป็นต้องที่จะไปทำของอะไรที่มันดีมากมายนะครับ เราจะทำจริงๆนะครับ ก็คือตั้งแต่เลเวลหกสิบ ขึ้นไปนะครับ มันจะเริ่ม อ่า ซีเรียสขึ้นนะครับ ว่า อ่า เราจะต้องมีป้องกันเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างนะครับ ช่วงหนึ่งถึงห้าสิบเก้า อะไรเงี้ย เราก็ drop มอนนะครับ เน้น drop มอนนะครับ ออฟหินป้องกันนิดหน่อยนะครับ อ่า เห็นไหม ออฟนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ตีบวกแค่นี้ก็ยืนได้แล้วนะครับ แต่ว่าถ้ามีปาร์ตี้เนี่ยยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะครับ โอเค พอถึงช่วงเลเวลห้าสิบ ตรงนี้ใช่ไหมครับ ห้าสิบห้า นะครับ ยืนได้ถึง ห้าสิบห้า นะครับ เราก็ขยับนะฮะ เราก็ขยับมาตีตัวที่เลเวล อ่า สูงมากกว่านี้นะครับ เนี่ย โซน ห้าสิบสี่ นะครับ นี่นะครับโซนห้าสิบสี่อันนี้อยู่ที่ item นะครับว่าเราจะสามารถยืนกับมอนได้เยอะขนาดไหนนะครับแต่ว่าระวังนะครับเพราะว่ามันเป็นมอน elite ซะส่วนใหญ่นะครับในนี้เห็นปะตรงกลางห้องอ่ะ elite สี่ตัวอย่างเงี้ยเราอาจจะยืนไม่ไหวนะครับในช่วงแบบอ่า item ที่เรายังไม่มีมากนะครับอันนี้คือก็ต้องดูว่าเราไหวขนาดไหนนะครับทีนี้นะครับเราจะอยู่ในหอเนี่ยประมาณสักถึงหกสิบนะครับหกสิบเนี่ยเราสามารถ move ได้แล้วนะครับเราสามารถ move ไปหาตัวเสือตรงนี้ได้แล้วนะครับก็จะมีสองแบบเหมือนเดิมนะครับก็จะมีอ่าสีขาวนะครับ map ธรรมดาแล้วก็สีเขียวนะครับ map ลี้ลับนะครับเราสามารถ warp ไปเลยนะครับอย่างนี้เห็นปะอันนี้มันจะเป็นมอนที่อ่าเป็น elite ทั้งหมดเลยนะครับมันก็จะโหดกว่ามอนปกติทั่วไปแต่ถ้ามีตี้แล้วยืนได้นะครับก็แนะนำนะครับให้มาฟาร์มตัวนี้มอนเสือนะครับมันจะ drop หนังให้เรานะครับเออก็ยังจำเป็นในการ craft ของอยู่นะครับหลังหกสิบนะครับเราจะเริ่ม craft ของแล้วของเนี่ย item นะครับมันก็จะมีตั้งแต่ tier ศูนย์ tier หนึ่ง tier สองนะครับเราก็เลือกเอาว่าเราจะอ่าประมาณไหนนะครับแล้วก็ random มาว่าจะได้หรือเปล่านะครับหนังอันนี้นะครับใช้ในการ craft อยู่แล้วนะครับอันนี้คือไม่พลาดแล้วเนาะเราก็ตัวเหล็กตัวนี้นะครับย่อยนะครับย่อยพวกอาวุธนะครับผ้าตัวนี้นะครับได้จากการย่อยชุดป้องกันนะครับของอ่าสายอาชีพป้องกันนั่นเองนะครับอันนี้เป็นฝั่งยานะครับฝั่งประดับนะครับแล้วก็นี้นะครับชิ้นส่วนพวกนี้นะครับได้จากการตีบวกแตกนั่นเองนะครับแล้วก็สุดท้ายเป็นลูกแดงๆเนี่ยลูกนี้หายากก็คือได้จากการเปิดกล่องนะครับที่ drop จาก monster ในแต่ละ tier นั่นเองอันนี้เราก็สามารถ craft เริ่ม craft ได้แล้วนะครับ craft ดาบหกสิบนะครับป้องกันหกสิบนะครับเราก็สามารถเริ่มทำได้แล้วนะครับแล้วเราก็ใช้พวกดาบหรือว่าของหกสิบเนี่ยยันแปดสิบ เก้าสิบนะครับอันนี้แล้วก็ไปเปลี่ยนอีกทีหนึ่งช่วงนู้นเลยนะครับอ่ะนะครับก็นี่ก็คือทั้งหมดละคิดว่าน่าจะเป็น path ที่ค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพแล้วก็น่าจะตอบโจทย์กับทุกอาชีพได้นะครับก็วันนี้นะครับมีประมาณนี้นะครับอย่าลืมกด Like กดติดตามกันด้วยละกันนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะฮะสำหรับ Yulgang M นั่นเองนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ